นะฮะวันนี้เราจะเจอถึงยุคเปล่าไม่รู้นะ นะฮะไม่รู้ว่าจะเจอถึงยุคหรือเปล่า นะครับมาดูองค์ต่อไปฮะ นะครับองค์นี้นะครับเป็น พิมพ์ใหญ่เกตจรดซุ้มนะฮะ นี่นะฮะอ่ะดูกันได้เลยครับ ให้ดูด้านหน้าก่อนนะ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาต เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นะฮะดูแล้วต้องพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วครับองค์นี้ฮะ นะฮะเพราะบางจุดเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่มีผลึก นะครับ แต่ฟูเนี่ยฟูไหมฟูเนี่ยอะลาโกไนท์ นะครับตรงจุดเนี้ยเนี่ย ที่เพื่อนๆเห็นนะ ฮะตรงเนี้ยก็เป็นอะลาโกไนท์นะฮะฟูดี นะครับแล้วก็เนื้อพาเริ่มใสแล้ว นะเขาไม่ขุ่น นะครับตรงนี้ต้องพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะองค์นี้นะฮะ ผมขออนุญาตนะครับองค์นี้จะช้านิดนึงเนี่ยบางเพื่อนๆบางท่านถามมาว่า ใช้เวลาดูนานไหมฮะก็ คือถ้านะครับกายภาพมีอยู่2อย่างถ้าไม่นานคือถึงเลยกับเก๊เลยอ่ะมันมี2อย่างอย่างนั้นไม่นาน บางทีดูเฟรมเดียวก็จบ นะฮะจบแบบว่าแบบแท้แท้เลยแบบว่าเก๊เก๊เลยอ่ะอย่างนั้นนะแป๊บเดียวฟันธงได้เลย นะฮะแต่อย่างถ้าจะนานถ้าจะเจอองค์อย่างเงี้ยนานครับ นะฮะนานตรงที่ว่าเราต้องพิจารณาเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ฮะ ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับดูละเอียดนะฮะ นะฮะ คือเป็นพระก้ำกึ่งอ่ะนะครับก้ำกึ่งคือยุคปลายแน่นอนแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวซูมไปอีกนิดนึงเนี่ย นี่นะ เนี่ยให้ดูเฟรม จุดเนี้ย ผลึกทั้งนั้นเลย นะฮะจุดเนี้ยเนี่ยผลึกทั้งนั้นเลยผลึกแคลไซต์ทั้งนั้นเลยเนี่ยหย่อมเนี่ยนะฮะเนี่ย นะก็จะเห็นว่ามีประกายแวววาวเห็นไหม เนี่ยสะท้อนแสงไฟขึ้นมา เห็นไหมฮะเป็นเม็ดเล็กๆนอนเรียงรายกันอยู่ นะฮะเนี่ยจุดเนี้ยเนี่ยนะฮะที่เมาส์ชี้ให้ดูนะ ฮะก็ดูดีอ่ะนะฮะเดี๋ยวซูมเอาซูมอินเข้าไปนิดนึงเห็นไหม นะครับ โอ้ลึกไป นะฮะก็ดูเป็นผลึกนะ ครับเห็นเป็นผลึกเลยเม็ดเล็กๆนอนเรียงอยู่ นะฮะดังนั้นก็ ต้องใช้เวลา นะแต่ว่า ถามว่าองค์พระเนี่ยมีอายุเก่าไหมบอกเลยว่าเก่าองค์นี้นะฮะ คือเป็น ก้ำกึ่งอะระหว่างถึงกับไม่ถึงอะนะฮะอันนี้อยู่ที่ความชำนาญแหละของอาจารย์แต่ละท่าน นะฮะของผู้ตรวจนะฮะ แต่ถ้าตรงเนี้ยเฟรมเนี้ยถึงยุคเลยเนี่ย นะฮะผลึกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับผลึกทั้งนั้นเลย นะฮะนอนเรียงรายกันอยู่เนี่ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนฟูเป็นปุยเห็นปะ นะฮะเขาจะซ้อนทับกันนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ ฮะแล้วก็ปุย นะครับฟูมีมิติ ต้องบอกอย่างนี้มีมิติไม่เรียบตึงเหมือนเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นเป็นผลึกเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับเป็นเกล็ดใสแวววาวนะเป็นผลึกหมดเลย นะครับ เนี่ยก็มีเนี่ยเห็นไหม นะที่เมาส์ผมเลื่อนไปเลื่อนมาอยู่เนี่ยนะครับจะได้เห็นกัน นะครับเนี่ยดูดีอ่ะดูเป็นผลึกเลยเนี่ย นะฮะ ตามมิติเป็นหลุมเป็นบ่อนะเป็นธรรมชาติมีความผุพัง ในเนื้อนะครับ แต่พบเจอนะเนี่ยพบเจอเนี่ยผลึกทั้งนั้นเลยเนี่ย นะฮะมีผลึกนะเนี่ยองค์นี้ก็ นะฮะเอาเรื่อง นะองค์นี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวมาดู 10x ด้วย นะครับเนี่ยมันฟูแล้วนะครับคือบางองค์นะเจอผลึกแต่ไม่ฟูผมก็ไม่ให้นะครับเพราะว่า น่าจะเป็นแคลไซต์ปลอมอ่ะนะครับ นะเนี่ยรอยแตกรอยร้าวก็มนเป็นธรรมชาติ นะฮะไม่คมนะครับไม่คม นะฮะแล้วก็มนเป็นธรรมชาตินะฮะเพียงแต่ว่า นะเดี๋ยวมาดูทางอื่นต่อ เนี่ย นะเห็นไหม นี่โอ้ย เนี่ยจุดนี้มันสวยนะพี่ดูดิ นะฮะเนี่ยผลึกนะเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ เห็นเป็นฟูฟูหมดแล้วเห็นไหมมันจะไม่เรียบตึง นะฮะแล้วก็จะซ้อนทับกันเป็นชั้นน่ะนะครับมีมิติในเนื้อ นะฮะจะเห็นว่าเนี่ยมีเกล็ดแวววาวแวววาววิบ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 เนี่ย นะฮะแล้วเนื้อเขาเนี่ยเขาจะดูไม่ขุ่นมัวนะครับแล้วก็ไม่เรียบตึง นะฮะแล้วก็ผลึกก็จะเกิดขึ้นมานะโอ้องค์นี้ก็ <coughs> นะฮะองค์นี้นี่ นะครับ จริงๆคือถึงยุคได้เลยนะเนี่ยองค์นี้เนี่ย นะฮะ <coughs> แล้วเนื้อเขาฟูแล้วนะ ฮะเนื้อเขาฟูละฟูเห็นไหม นะฮะไม่เรียบตึง มีมิติในเนื้อ นี่ฮะ ไอ้ก้อนนี้ก็เป็นเนี่ยเป็นแข็งเลยนะเห็นป่ะแคลไซต์เนี่ย นะฮะก้อนนี้แคลไซต์นะพี่ๆเนี่ยขาวๆเนี่ยนะไม่ใช่ผงพุทธคุณนะ นะฮะ เนี่ยแร่ฟันหมาเนี่ยแคลไซต์เนี่ย นะครับ เป็นก้อนเลยแข็งเป็นหินแล้วนะฮะ การพิจารณาพระแต่ละองค์ก็ใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับ นะแต่องค์ไหนถ้าเก๊บางทีผมไม่ได้ดูช้างั้นหรอก ผมดูไวเพราะว่าอันนี้เป็นการบรรยายก็เลยว่า นะครับ ให้ทางบ้านได้รับชมอาจจะนานนิดนึง นะฮะแต่องค์นี้เนี่ยเห็นว่ามี นะฮะสิ่งที่เราเห็นคืออะไรรู้ป่ะนะฮะนอกจากผลึก นะนอกจากผลึกที่เราเห็นคือการยุบลงไป นะฮะพี่ๆจะเห็นว่า ตรงจุดเนี้ยนะครับ เป็นผลึกเลย เห็นไหมนะครับแล้วก็เป็นชั้นนะส่วนเนื้อพระเนี่ยนะครับเนื้อพระที่อยู่บริเวณนี้ฮะผนังคูหา ทรุดตัวลงไปเห็นไหม เนื่องจาก การเซตตัวที่ผ่านกาลเวลา นะฮะยุบตัวลงไปฮะยุบตัวลงไปแล้วก็ทำให้ น้ำปูนตรงเนี้ยนะฮะจะเป็นแยกชั้นกัน นะฮะเนี่ยอันนี้จะสูงกว่าแล้วก็เนื้อพระยุบลงไป นะฮะนี่แหละคือเขาเรียกว่ายุบตัว นะหรือบางคนก็ยุบย่นน่ะยุบย่นย่ออะไรเงี้ยแล้วแต่เขาจะพูดกันนะฮะ <coughs> นะฮะเนี่ยเห็นไหมนะฮะ เกิดการยุบตัว นะฮะของเนื้อพระ นะครับจะเห็นความต่างระดับ นะฮะเห็นไหมครับนี่ฮะความต่างระดับ ระหว่างน้ำปูนเก่าที่เป็นแคลไซต์หมดแล้ว กับเนื้อพระ นะครับเดิมทีเขาก็เกาะกันอยู่นี่แหละครับ นะฮะแต่พอแห้งนะฮะเขาก็แยกตัวกันเพราะว่าเนื้อพระก็เป็นส่วนเนื้อพระน้ำปูนก็เป็นส่วนน้ำปูน นะฮะพอแห้งแล้วยุบตัวแห้งจัดๆแล้วก็ผ่านกาลเวลาประมาณ152ปีขึ้นไป ทำให้เกิดการยุบย่นย่อเห็นไหม เนี่ยยุบนะฮะยุบตัวลงไปเห็นไหม นะฮะเนี่ยนี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติซึ่งจะต้องพบเจอในองค์ที่ถึงยุค นะฮะเขาจะแยกกันนะแต่บางองค์อาจจะไม่ได้ยุบนะ ครับต้องบอกก่อนนะอาจจะไม่ได้เจอทุกองค์นะฮะแต่ผลึกแคลไซต์ต้องเจอทุกองค์นะ นะฮะเนี่ยเห็นปะยุบตัวลงไปนะครับ ต่างระดับเลยนะฮะ ต่างระดับกันเห็นไหม เนี่ยตรงจุดนี้ก็เห็นเป็นผลึกเลย นะครับ นี่นะเห็นเป็นผลึกเลยเห็นเปล่าไม่รู้ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวดูตรงอื่นต่อ นะฮะ ก็ ดูดีนะครับต้องบอกว่าเนี่ยเส้นซุ้มอะไรก็ ดูอ่ะมีความเหี่ยวละเห็นป่ะ นะครับมีผลึกแล้วนี่เส้นซุ้มนะครับซุ้มหวายผ่าซีกนะฮะ นี่นะฮะ ตรงจุดนี้ก็มีประกายแวววาวแล้วก็ ไม่เรียบตึงนะครับไม่เรียบตึงแล้วก็ เป็นผลึกแล้วนะครับโดดขึ้นมา นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ คราบลักก็เก่า ด้านหลังจะเห็นว่า มีชั้นการซ้อนทับอยู่นะครับไม่ได้เรียบตึงนะครับแล้วก็ นะฮะก็มีความฟูในเนื้อนะครับ มีความฟูในเนื้อมีประกาย ของผลึกสะท้อนขึ้นมานะฮะ แต่องค์นี้ตอนเก็บผมสันนิษฐานว่าเขาน่าจะนะครับน่าจะเอาพระหงายขึ้นนะฮะองค์นี้น่าจะหงายขึ้น นะฮะน้ำแป้งน้ำปูนก็ดันขึ้นข้างหน้าใช่ไหม นี่ฮะ เนี่ยก็เห็นว่าเป็นมีมิตินะฮะเป็นชั้นการ นะการผูกก่อนด้วยนะครับเป็นการซ้อนทับ นี่เป็นขอบข้างนะครับขององค์พระซึ่ง มีความเหี่ยวในเนื้อและมีผลึกเนี่ยระยิบระยับอยู่ นะครับเนี่ยผลึกนะเนี่ยนะฮะ มีความเหี่ยวในเนื้อนะครับอ่ะ องค์นี้ก็กายภาพหน้าหลังก็สอดคล้องกันอย่างเป็นธรรมชาติดูดีนะมีรอยปิร้าวที่เป็นธรรมชาติมีความผุกร่อน นะครับแล้วก็พบเจอผลึกแคลไซต์นะครับเกิดขึ้นในองค์พระ นะฮะเนื้อพระก็สะอาดนะฮะสะอาดเนียนตา นะฮะพระที่ถึงยุคเนี่ยจะสะอาดนะครับ นะฮะเขาจะสะอาดในตัวเขาเองนะฮะ สง่าสะอาดสวยเนียนตา นะครับถึงจะดู ผุพังไป นะฮะแต่ก็ยังคงความ สวยงามนะฮะพระแท้จะสวยงามนะฮะ เนี่ยตรงจุดนี้ก็จะเห็นเป็นผลึกแววแวววาวอยู่ นะครับตรงจุดน้ำปูนเนี่ย เนี่ยครับ เนี่ยจุดเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เห็นเนี่ยมีความเป็นผลึกไปหมดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ มีความฟู นะฮะมีชั้นการซ้อนทับมีอะลาโกไนต์เกิดขึ้นแล้วก็ ประกายแวววาวนะครับก็เป็นแคลไซต์นะฮะเป็นในส่วนของแคลไซต์ นะครับ ใครอยากจะดู นะฮะก็เชิญรับชมไปด้วยกันนะฮะผลึกดูยังไงเรียบตึงเป็นแบบไหน มิติดูยังไงนะครับ กายภาพเนื้อพระจะต้องเป็นแบบไหนนะครับก็สามารถ นะฮะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูพิมพ์พระองค์นี้นิดนึงนะครับ นะฮะให้ดูให้สุดนะฮะต้องดูให้สุด องค์นี้พิมพ์อะไร องค์นี้พิมพ์อะไร คำตอบคือ พิมพ์เจดีครับ นะฮะพิมพ์เจดีฮะ ดูคราบลักก็เก่าแล้วนะ ฮะแล้วก็ กายภาพโดยรวมก็ผุนะครับเนี่ยนะฮะ ผุพังฮะแล้วก็ปูนก็ฟูหมดแล้วเนี่ยนะฮะอ่ะ ดูกล้อง 10x กันนะฮะ จำเป็นไหมจำเป็นนะฮะจะต้องดูกล้อง 10x ให้เป็นด้วย นะฮะ ดูนะครับคราบลักนี่โอ้โห แน่นมากนะครับถ้าจะเอาออกเราต้องขูดออกนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่าน้ำปูนอะไรต่างๆนะผนังคูหาก็ทรุดตัวลงไปเห็นไหม นะฮะยุบตัวลงไปเห็นไหม นี่ฮะเหลือแต่น้ำปูนเกาะอยู่ นะฮะองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ แขนล่ำบึกเลย นะฮะบึกบักนะฮะ ดูครับองค์นี้ถึงยุคแล้วกันนะครับ <laughs> นะฮะ ก็ประมาณ 80% ขึ้นไปนะฮะที่จะให้ว่าถึงยุคนะฮะ นะฮะองค์นี้ถึงยุคนะครับอ่ะเดี๋ยววัดสเกลนิดนึงนะครับ ความกว้างนะฮะ เคลียร์นอกถึงเคลียร์นอก2เซน4มิลฮะ ความสูงนะหรือความยาวนะฮะปูนถึงปูนนะ3เซน3มิลนะฮะก็เป็นสเกลที่ อยู่ในสเกลที่เขาใช้กันอยู่นะฮะ นี่ฮะ จะนูนเด่นขึ้นมาเลยนะหัวเข่านะหัวเข่า นะครับแล้วก็ หน้าอกนะฮะองค์นี้ก็จะติด ในส่วนของ นิดๆนะครับเนี่ยนะฮะเขาเรียกถุงทองนะฮะหรือชายจีวรย้อย ไปทางขวาของซอกแขนนะฮะนี่ ติดเล็กๆมีสังกติเนี่ยฮะสังกติวิ่งมาลางๆนะ ฮะด้วยความที่พระเขาผูกก่อนนะฮะ นะครับอันนี้เป็นเจดีย์นะใหญ่ได้ดีฮะองค์นี้เป็นดีนะ นะสเกลนี่เส้นซุ้มนะครับ วิ่งไป นะฮะ นี่นะครับเป็นพิมพ์เจดีย์ นะฮะมีความเหี่ยวในเนื้อนะฮะกายภาพโดยรวมนี่คือเก่ามาก นะฮะมีความผุกร่อนเห็นไหมฮะ เนี่ย เขาจะไม่เรียบตึงแล้วนะฮะเขาจะผุกร่อนแบบนี้นี่แหละนะครับพี่ๆนี่นะฮะ ให้ดูกันหลังเรียบนะฮะหลังเรียบดูเนื้อด้านหลังนะครับก็มีความฟูหมดแล้วฮะ มีความฟูฟ่องขึ้นมานะฮะเนื้อเขาก็ฟูเป็นขนมเป็น ไข่ฟูหมูสับเลยใครเคยกินบ้างลองนึกจินตนาการดูนะฮะคราบลักเก่าก็ดำแน่นสนิทนะฮะเมี่ยม นะฮะเนี่ยดูเนื้อพระนะครับเห็นไหม มีความเป็นเนื้อเน่าด้วยนะเนี่ยนะฮะ น้ำหนัก ก็ไม่เบา นะฮะมีน้ำหนักหน่วงมือนิดๆนะครับ สวยดีนะฮะองค์นี้นะฮะ นี่ฮะให้ดูรักโบราณนะรักเก่าฮะเนี่ยพระถึงยุคอะ รักเขาก็จะแบบเนี่ยรัดหมดแล้วนะแห้ง ทองเทิงนี่จมลงไปในรักหมดแล้วครับ เนี่ยทองก็เก่าดูดิทองมันทองแบบว่าจืดลงไปเลยนะจมลงไป เนี่ยมันจะไม่แบบโหวิ่งโดดขึ้นมานะฮะ นี่ฮะ เป็นธรรมชาติที่สุดแล้วองค์นี้นะครับ ถึงยุคนะครับอ่ะพิมพ์เจดีย์ นะฮะก็ นะฮะ ถึงยุคครับองค์นี้นะฮะ ซอกรักแร้ฝั่งขวาสูงกว่าซ้ายนะฮะ นะฮะแล้วไหล่เอียงไปอย่างนี้นะไหล่เอียงอย่างนี้ นะครับนี่ซอกนี้สูงกว่า นะฮะค่อนข้างล่ำนะฮะวงแขนค่อนข้างล่ำ นี่ฮะ นะฮะแล้วก็ลึกนะฮะ เนี่ยนูนเด่นสง่านะฮะนูนเด่นนะฮะ อ่ะนะครับองค์นี้โอเค เดี๋ยวดูองค์ต่อไป